สามสองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รุ่งราวียินดีกับชัยชนะครั้งนี้ด้วย
ครับ ครับผม
ยังไงบ้างรูปเกมวันนี้
ก็ออกมาได้ดีอยู่ครับ ไม่ได้ชกนานก็ชกเช้าด้วยมันก็เป็นออกอาวุธต่อเนื่อง มันก็เหนื่อยครับ ไฟต์นี้เหนื่อยอยู่ครับ
หมดสามยก รวมคะแนนนานเหลือเกิน
ใช่
รู้สึกกดดันไหมตอนรวมคะแนนเนี่ย
ก็รู้สึกกดดันอยู่ครับ ก็เขาก็ออกอาวุธได้ได้ดีเหมือนกันครับผมก็
ออก ออกมาไม่เอกฉันท์สองต่อหนึ่งเสียง
ใช่ครับ
ลูกไหนที่เรามองว่าเราชนะเขาแบบเด็ดขาดในวันนี้
ก็มีลูกแทงขึ้นไปนะครับ แทงแทงสวนขึ้นไปครับ
เออ วันนี้ลูกเขาเนี่ยได้จากไหนมาทำไมแทงได้ดีมากเลย
ก็พี่เมย์ครับฝึกสอน
สิทธิชัยเนี่ยนะ
ลูก ใช่ครับ
ฝึกลูกเข่าให้เลยวันนี้
แทงซ้าย ครับ
หลายคนมองว่าเราแทงอย่างซุปเปอร์บอลเลย เออลูกลูกนี้นี่ลูกลูกชนะลูกนี้เลยนะ
ครับ
ถ้าไม่มีลูกนี้วันนี้ถือว่า
ก็
เหนื่อยเหมือนกัน
ได้ครับเหนื่อยเหมือนกันครับ
อืม อ่ะพี่ใหญ่
พูดถึงพูดถึงในเกมในไฟต์นี้อ่ารู้สึกบ็อกดันเนี่ยเขาจะออกหมัดเยอะมาก
ครับ
โดนบ้างไหม
ก็โดนโดนเยอะอยู่ครับ โดนยกแรกก็ก็โดนครับ โดน
โดนโดนเยอะสุดหนักสุดยก
ก็ยก
ยกแรก
ยกแรกครับ
โดนแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็มึนๆครับมึน
มึนๆนะ
ครับ ก็ยังพอทนได้ครับ เพราะว่ามันนวมมันใหญ่อยู่ครับ
อ๋อ
ไม่ไม่เหมือนมวยมวยไทยครับ นวมเล็ก
อ๋อ
ผมพอทนได้ครับ
คือถ้าเกิด ครับ ถ้าเกิดสับกันสับกันระหว่างนวมนวมนวมแปดออนนะกับนวมสี่ออนเป็นไงครับ
ครับ ก็น่าจะมึนอยู่ครับ น่าจะรู้สึกโดนนับแล้วมั้งครับ
เหมือนกับว่าตัวทัดเองเนี่ยมาเปลี่ยนเกมมานะ เริ่มมาใช้เข่ามากขึ้นเนี่ยในยกที่สอง
ครับผม ครับ
อันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็มันเขาเพราะว่าผมเตะซ้ายไปครับเขาเขาลงขาเขาลงขาตลอดเลยครับ ผมก็เลยพยายามเปลี่ยนเกมใหม่สไตล์ใหม่ครับ แล้วก็แทงสวนขึ้นไปครับ เพราะว่าต่อยแล้วก็แทงขึ้นไปครับ
อ๋อคือคือลงขาคือเขาพยายาม low kick เรา
ใช่ครับเขาพยายามเตะขาครับ
ไปขาเรา เราก็เลยต้องแทงแทงช้อนไปนะแทงสวนไป
ครับ ครับแทง
ปรากฏว่าเข้าตลอดคือ
ครับ
คือเป็นอาวุธนำชัยเราเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อ่าคราวนี้พูดถึงเนี่ย ตัวทัดเองต่อยคิกบ็อกซิ่งใน ONE เนี่ยเป็นครั้งแรก
ใช่ครับ
แต่ก่อนหน้านี้คุณเคยต่อยมาแล้ว
ก็ห้าปีที่แล้วครับหกปีที่แล้วครับ เคยต่อย
เป็นไงครับบรรยากาศบรรยากาศแบบจากจากที่เราไม่ได้ต่อยมานานเนี่ย แล้วกลับมาต่อยเนี่ยสี่ห้าปีเนี่ยมันมันเป็นไงบ้าง
รู้สึกไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมครับ มันเหนื่อยกว่าเดิมครับ มัน
อือฮึ
ออกอาวุธต่อเนื่องครับเขาเขาเดินตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
อืมแล้วเนื้อแบบแบบเหมือนถ้าเกิดเปรียบเทียบนะในกติกาคิกบ็อกซิ่งที่เราต่อยที่จีนนะเนาะ
ครับ
EM Legend เนี่ยนะ
ครับ
กับกติกา ONE เนี่ยเหมือนมันมีความแตกต่างกันพอสมควร
ก็วันครับเข่งเข่งครัดกว่าครับเพราะว่า
อือฮึ
เข้าคอไม่ได้เลยครับ แต่ว่าที่จีนยังยังจับได้ครับ
อืม
ยังจับยังจับกระชากตีเขาได้ครับ
อืมเหมือนว่าให้คีบตีทีหนึ่งเนาะ
ครับตัววันนี้ผมคีบอย่างนี้ไม่ได้เลยครับ
อ่าฮะ
มีแต่ผลักออกผลักออกแทงแทงอย่างเดียว
แล้วแล้วจังหวะที่คุณโดนเตือน รู้สึกคุณจะโดนเตือนราวๆสาม
สามครั้งครับ
สามครั้งเออเออช่วยเล่าหน่อยมัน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 เกิดความผิดพลาดอะไรมันเป็นการจงใจจะคีบ หรือเรานึกย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เราต่อยที่จีนเนี่ยเลยเผลอไปคีบ แบบนั้นหรือเปล่า
ไม่ครับรู้รู้สึกผมต่อยมวยไทยมาใช่ไหมครับ ผม
อืม
อ่า เคยชินครับ เคยชินคีบใช่ไหมครับคีบมาแทงคีบมาแทงผม ผมก็งงบนเวทีเหมือนกันครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนเกมมาไวเกินครับ
อืม อื
เพราะว่า
ม
มาชกคิกบ็อกซิ่งครับ
คราวนี้พูดถึงเกมการแข่งขัน ชกครบสามยกเนี่ยเอ่อคะแนนรู้สึกจะเป็นไม่เอกฉันท์นะปิดนะนะ
ครับ ครับ
คุณคุณแปลกใจไหม
ก็
หรือคุณคิดว่ามันมันมันคู่คี่จนกระทั่ง
มันมันก็คู่คี่สูสีครับ มันก็
คู่คี่
ครับ
ก็คือไม่แปลกใจใช่ไหมก็คือมันมีโอกาส
ใช่ครับ
คือแสดงว่าคุณก็ไม่แน่ใจโอกาสที่คุณจะแพ้มันก็มี
ครับ
อ๋อถ้าเกิดเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์คุณคิดว่าคุณชนะสักกี่เปอร์เซ็นต์หลังจากหมดสามยก
ก็ชนะประมาณถ้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ประมาณแปดเก้าครับ
อืม
ได้ลูกแทงด้วยครับ ได้ลูกแทง
อื มไฟต์นี้เป็นไงครับ ตัวทัดเจ็บตรงไหนบ้างครับ
ก็เจ็บอยู่ครับ เจ็บขาครับ เพราะว่า
เจ็บขา
ครับ
อ๋อเจ็บขาเจ็บเยอะไหมเดินเดินไหวไหม
ก็ เดินไหวครับ
เดินไหวจากนี้ครับ จากนี้ครับเราตั้งเป้าไงเกี่ยวกับ ONE Championship บ้าง
ผมก็ตั้งเป้าหมายไว้ชิงแชมป์โลกนู่นแหละครับ